โอ้โห
นี่ถ่ายทอดสดเรียบร้อย อ่าฮะ ผ้าคลุมใหม่นี่หว่า
เป็นไงบ้าง คงเองเลยแหละรู้จัก เองเลย แค่นายไม่ได้ ลบเท่านั้นแหละ
นายเติมเยอะเปล่าวะ
ฮะ
นายเติมเยอะเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อันที่เติมแพงที่สุดก็ น่าจะเป็นไอ
เกมพาร์ท เกมพาร์ทใช่ไหม นี่ดูคนข้างหลังดิเขาพิมพ์อะไรกันอ่ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โหพิมพ์แต่คำหยาบคายว่า พวกเราเป็นคนดีเนาะมา ตามมาเลยเพื่อนรัก
รู้สึกได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ด้วยล่ะ
เสียงใครอ่ะ
อ๋อเสียงเราเองมันมาจาก YouTube งั้นเราปิด YouTube ไปเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
เราต้องปิด เสียงด้วยเพราะตอนนี้มันจะมีเสียงดังโคตรๆอยู่ตอนนี้ ลองเปิดดูแป๊บนึงนะ
นายนอน นายนอนแยกห้องยังกับเพื่อน
นอนแยกห้องเหรอ
อืม
มันไม่มีห้องให้แยก
นายนอนห้องเดียวกับพ่อแม่เหรอ
ใช่ก็มันในตอนนี้ในบ้านมันมีแค่หนึ่งห้องเท่านั้นที่เป็นห้องนอนอ่ะ
อ๋อนายอยู่ข้างนอกห้องใช่ป่ะ
ในห้อง
ในห้องแล้วพ่อแม่นายอ่ะ
พ่อแม่ไหนก็อยู่พ่อแม่เราก็อยู่ในห้องเหมือนกันล่ะ จะให้ไปนอนนอกห้องกับแมวเหรอ
อ๋อ
ตอนเช้าก็คงโดนแมวเหยียบหน้า
อืม
ไม่ได้หรอก ต้องดูจาก stream ก่อนดูซิว่าเป็นยังไง ก็ได้อยู่เนี่ย
อือฮะ แล้วนายอายุเท่าไหร่อะเพื่อน
ขอถาม นายก่อนว่านายตรงไหน
เออนายอายุเท่าไหร่อะเพื่อนอายุอะ
เอิ่ม11
เรา13
โอ้โหมหกมหนึ่งหรือเปล่า
มสองมสอง
ฮะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นมสอง
เรา ยังเรา ขึ้นมสองแล้วเหรอ
อืมเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้น
เพิ่งขึ้น แล้วเรายังจะเรียกนายว่าเพื่อนอีกเหรอเนี่ย ต้องเรียกว่าพี่มั้ง
เรียกว่าเพื่อนนั่นแหละ
ก็อยู่ทำไมเสียงมันใหญ่
อืม ก็โตกว่าสองปี
ทีแรกเราก็นึก ทีแรกเราก็นึกทีแรกเราก็นึกว่านายปหก
โตกว่านิดนึง
นี่นิดนึงเหรอ
ไข่ เออนิดนึง
นายรู้สึกนายรู้สึกว่าเสียงเราเหมือนเกย์ไหม
สอง ก็โอเคนะ
เพื่อนที่โรงเรียนมันบอกว่าเสียงเราเหมือนเกย์มากเลย เราไม่เกย์
เสียงเหมือนตรงไหน นายเล่นในโน้ตบุ๊กนายเหรอ
ใช่ แต่ปกติจะถ่ายในโทรศัพท์ ก็ยังไม่มีแอปตัดต่อดีๆเลย นาย นายไม่รู้หรอกว่าที่จริงที่เราไม่ ทำในคอมอะเพราะ ว่า แอป ถ่ายของเราอะมันถ่ายแค่10 นาทีเท่านั้นเราไม่ว่าเราจะทำความสะอาดเครื่องหรือทำอะไรก็ตามมันก็ได้แค่10 นาที ไปลองย้อนไปคลิปบล็อกว่าวันพีดีเจเนอรี่ดิ ตอนนั้นก็เป็นแค่10 นาที มันยังตัดอยู่เลยที่จริงเรานึกว่ามันยังถ่ายอยู่นั่นนะ
อืม อืม
เราก็พูดต่อเลยแล้วเราก็พูดจบคลิปแต่ตอนเราไปดูปั๊บ คลิปคุณครบ10 นาทีแล้ว
นายใช้โปรแกรม OBS ดิ
ไงนะ
OBS อ่ะ
OBS เหรอ
อืม
รูปยังไงเหรอ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงมาแป๊บนึงแป๊บแป๊บ เอ้ยนายพิมพ์หาใน Google เลย พิมพ์ว่า OBS อ่ะ
โอเคแป๊บนึงนะ
โปรแกรมนี้เราไว้อัดคลิปเลยนะ
OBS อ๋อจะเป็นคล้ายๆวงแจ็คใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่เราเคยเห็นอยู่ แต่เราไม่ได้ใช้อันนี้เราไปเลือกเป็นแอปเอิมอะไรนะ โอ้มันดูไม่ได้ โอ้ยรู้ด้วย
นายเห็นคลิปที่เราเล่นเล่นเปล่าอะเมื่อเช้าที่เราลงคลิปไปอ่ะ
ของ คลิป
คลิปต่อเรืออะ
คลิปวีหน้าปกเป็นลุงตู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เห็นอยู่
นั่นแหละเราใช้ OBS อัดหน้าจอ
นะ นั่นน่ะนะ
อืม
ภาพโคตรสวยอะ ถ้าเกิดมันไม่จำเป็นที่ต้องพูดจริงๆเราก็จะเป็นแบบอัดทาง Roblox เลยอ่ะ คือมัน ไม่เคยเห็นที่ตอนอัดกด F ที่สองแล้วหรือ F11 วะ
เคยเคยเราเคยทำอยู่
ไม่ อืมสีแดงรอบจอเลยไง
อืม เราส่วนโปรแกรมต่อๆที่เราใช้เราจะใช้ Formula 9
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนะ หาก่อน
เราไม่ได้ตัดตอนคอมเลย
คือเราใช้โปรแกรมเนี่ยมันดีมากเลยอ่ะ อ๋อเออ
เราตัดต่อเนี่ยตัดต่อในคอมไม่เป็นหรอแค่ในโทรศัพท์เราก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยแต่ต่อในคอมง่ายนะเดี๋ยวแป๊บแป๊บ หาไม่เจอว่ะ
หาเลย
กำลัง live stream แต่ เออเราปิด